ห้าหลัง
วันนี้จะทำขนม ยัดไส้เนาะห่อหมกยัดไส้ใช่ไหมแม่
อืม
ขนมห่อหมกยัดไส้เลยครับนะวันนี้จะทำขนมห่อหมกยัดไส้เนาะนี่นะนี่เนาะไส้มันนะเนาะมีมะพร้าว แล้วก็ถั่วลิสง เดี๋ยว
ยุ่งใจนำโทรศัพท์
แม่แม่แม่ผมบอกว่าจะสอนผู้จัดการผมห่อหมกห่อเนาะห่อขนมเนาะค่ะเออบ่เคยห่อจักทีเลยครับนะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า มันจะออกมาสวยงามหรือเปล่าเนาะห่อหมกเขาอะ
แม่
อันนี้แป้งนี่ผสมอะไรแม่เนี่ย
แป้งสาคู
แป้งสาคูมีอะไรมั่งแม่ส่วนผสมมันนะ
เราก็แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วก็ปั่น
อ๋อเอาข้าวเหนียวมาแช่เนาะแล้วก็ปั้นข้าวเหนียวให้ละเอียดเลยแล้วแม่
อืม
อ่าแล้วก็เอามาผสมกับแป้งสาคูเนาะอ่า
เรื่องสาคู
มันก็จะออกมาเป็นสีนี้เนาะแล้วก็ไส้เนาะเนี่ยไส้อะมีถั่วลิสง แล้วก็มะพร้าวเนาะอ่า
ใช้มือขูดนะ ไม่ได้ใช้กระต่ายนะ
เออ ผู้จัดการผมจะทาด้วยน้ำมันเนาะกันกันแป้งติดใบตองนะครับเนี่ยเห็นบ่เออแม่ผมเป็นคนตัดเนาะเดี๋ยวจะมารอดูเนาะว่า จะออกมาสวยหรือเปล่าเนาะการห่อขนมของผู้จัดการผมนะครับครั้งแรกเลยครับนะอืมนี่ อันนี้แค่ผู้จัดการใหญ่เลยครับนะ เดี๋ยวแม่จะสอนผู้จัดการนะครับนะอ่านี่ปั้น ปั้นแป้งนะครับนะเห็นปะปั้นแป้งเนาะเนาะ
ลูกใหญ่จากน้องไม้หัวได้บดนะไปตรงน้อยอ่ะ
อ่าปั้นแป้งเนาะ
อืม
ปั้นแป้งเสร็จ
อืมอืม
แม่บอกว่าให้เอาไส้ใส่เนาะอ่า
นี่
เออ
แล้วกดตรงไหน
ก็ตรงนี้มา
อ่า
แล้วก็นี้
อืม
อืมเขาปั้นแป้งได้แล้วเนาะเห็นปะเนี่ยเห็นปะ
เห็นปะ
เออ
สวย
อ่าสวย นี่
เห็นลูกไงไรปะเนี่ย
เออ
เป็นลูกน้อย
แม่ผมก็จะห่ออย่างนี้เนาะทำง่ายๆนะครับนะอ่า
ๆเราบ่รีบไปตรง
อืม
ถ้ารีบไปตรงมันจะซ่าไปตรงเราบ่ได้
เนี่ยเราจะวางไว้อย่างนี้เลยเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทับทับทับกันไปเนาะเวลาเอากินก็จะง่ายง่ายๆเลยเนาะนี่ อันนี้เราจะนวดแป้งนะครับเนี่ยนวดแป้งทำขนมห่อหมกยัดไส้นะครับเนี่ย
ทำห่อหมกยัดไส้
แป้งเราก็มีสาคูเนาะแล้วก็เป็นข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวนี้เราจะเอาไปแช่เนาะแช่ข้าวเหนียว มันเป็นข้าวเหนียวไหมเนาะแล้วก็จะเอามาปั้นให้ละเอียดเนาะมันจะได้หอมๆนะครับนะอ่าเราจะบริใส่แป้งข้าวเหนียวเนาะเราเอาข้าวเหนียวแช่เลยเด้อแล้วปั้นให้มันละเอียดแล้วก็มาผสมกับสาคูแล้วก็นวดให้มันเข้ากันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนวดก่อนนะครับเนี่ยครั้งแรกเลยครับเนี่ยเออแม่แม่พาทำขนมเนาะมันเหนียวมากเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอนวดก่อนนะครับเนี่ย ดูผู้จัดการผม
เห็ดเมี่ยงปลาว่ะ
ห่อเนาะ อันนี้แม่ผม แม่ผมสอนไปแล้วนะครับนะว่าห่อแบบไหนเนาะอ่า
ปั้นแป้งให้ได้อย่างนี้เออ
เออ ปั้นแป้ง
แล้วก็หยิบไส้มาใส่อย่างนี้
เออ
ให้มันพอดีคำ
เออ
นี่
คุณนะ
แล้วเราก็ห่อ
อ่า
แบบนี้
ผม
นี่
ผมบอกเลยเนาะแป้งนี้จะห่อมากเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นข้าวเหนียวที่เราแช่แล้วมาปั่น ผมบอกเลยหอมแล้วก็นิ่มมากเลยเนาะ
แล้วก็ห่อมาใส่นี่
หอมใบเตย
อ่านั่นนะผู้จัดการผมอะ
ห่อ
นี่
นี่
ครั้งแรกเข้าด้วยครับนะ
ก็จะได้อย่างนี้
อืมสวยงามเลยเนาะ
เออ
ว่าเริ่มเป็นแล้วด้วยครับนะอ่าว่าแม่ผมอะแม่ผมแม่ชำนาญชำนาญอยู่แล้วเนาะอ่าว่า
ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนใบตองจะหมด แล้วก็ไส้จะหมด
จน จนแปลงเบิดไส้เบิดคนนึงนะไส้เราก็เป็นไส้มะพร้าวที่สวนเรานะครับนะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับอืม
เออไส้หมดอ่ะ อืม
อย่าเอามะพร้าวแก่
เออแม่บอกว่าอย่าเอามะพร้าวแก่เนาะมะพร้าวกำลังอ่อนๆเนาะ
กะลาดำพอ
เออ
นี่นะคะ ขนมห่อหมกของเราเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนึ่งทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือไม่ก็รอจนกว่ามันจะสุกนะคะ รอกินได้เลยค่ะ
โอ้ห่อหมกเราสุกแล้วนะครับนะเนี่ยเราจะมาชิมกันเนาะแต่มันค่อนข้างจะร้อนนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะแกะให้ดูเนาะเพราะมันร้อนมากเลยเนาะพี่มือผู้จัดการผมนะครับนะเออวันนี้จะห่อหมก ขนม ยัดไส้เนาะเขาเรียกขนมยัดไส้นะครับนะเบิ่งข้างในด้วยครับนะมันมันร้อนเนาะเพราะว่าเพิ่งสุกเลยนะครับเนี่ยดูไส้ข้างในนะครับเนี่ยไส้ถั่วมะพร้าวนะครับนะ เราแปลงเป็นแป้งข้าวเหนียวที่ว่าเราแช่เองแล้วก็มาปั้นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมจะลองชิมเนาะมันอาจจะร้อนนิดนึงนะจับก็ได้ถ้ามันจับได้แล้วผมจัดไปเลยนะครับเนี่ยมันร้อนมากเลยเนาะอือหือมะพร้าวนี่มันกรอบๆเลยเนาะอร่อยครับผม
หวานไหม?
หวาน หวานมันอร่อยมากนะ มันจะหอมหอมข้าวเหนียวด้วยเนาะหอมมากเลยเนาะอืมบ่ผิดหวังครับครับครับผม。